เอาละครับกลับมาในช่วงรวมพลกันอร่อย่ในช่วงนี้นะครับจากแอปวงในนะครับน้องพลลอยคุณผู้ชมครับ
นี อ่ะ ค่ะ เป็นไงคะ
เราจะพาไปแนะนำร้านแรกนะครับคือร้านทาคุมินะครับก็ตั้งอยู่ที่โรงแรมสวีทโฮเทลนะครับเลอคองคอถนนรัชดาครับคุณผู้ชมครับขึ้นไปที่ชั้นสองครับที่นี่ครับบรรยากาศนี่เขาจัดแบบว่าระดับแบบ world class มากๆนี
โอ้ไฮโซ่ไฮโซ
มีทั้งอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็แบบบุฟเฟ่ก็มีนะครับเปิดสองรอบครับบุฟเฟ่ครับที่นี่ครับมื้อกลางวันนะครับตั้งแต่
ค่ะ อืม
สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับส่วนช่วงเย็นครับตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับไปที่นี่เดี๋ยวขอแนะนำเมนูก่อน
ค่ะ โอ้ อะไรคะ
นะฮะน้อง
ที่เด็ดๆใช่ไหมคะ
พลลอยใช่แล้วครับที่นี่เลยนะครับแนะนำก็คือเทปันยากิกระทะร้อนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็แคลิฟอร์เนียมากิโลนะครับแล้วก็ยังมีปูอัดไก่คาราเกะด้วยนะครับซุปหัวปลายำสาหร่ายเห็ดเข็มทองย่างพุง้ปลาแซลมอน
อ่ะ โห อืม โอ คุณพี่ใครจะกินหมดคะมันเยอะมากอ่ะ
โหต้องจัดหนักอ่ะ
คือถ้าไปอันนี้เนี่ยต้องงดมื้อเช้ามื้อเที่ยงเมื่อคืนก็ต้องงดนะ
อ่า
คืออร่อยมากคุ้มมากอะทีนี้นะคะ ร้านต่อไปเนี่ยเข้าจากแอปวงใน เป็นไงคะเสียงดีมากแอปวงในเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ร้านนี้ค่ะแนะนำใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะที่คุณพี่เปิดอยู่เพราะว่าชื่อว่าคิงคองยากินิคุบุฟเฟ่นั่นเองนะคะสำหรับร้านนี้เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลชิดลมค่ะคุณผู้ชมซอยหลังสวนนั่นเองนะคะปกติเนี่ยร้านจะมีคนค่อนข้างเยอะในช่วงเสาร์แล้วก็อาทิตย์
ถูกต้อง อ่า
ถ้าเกิดใครจะไปในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะ ก็โทรจองล่วงหน้าก่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปเนี่ยอาจจะต้องยืนรอเป็นชั่วโมง
ครับ
อ่ะสำคัญที่สุดค่ะ เวลาเปิดทำการสำหรับที่นี่นะคะ สิบเอ็ดโมงเท่านั้น ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะคะ คุณก็เตรียมพร้อมเลย เพราะว่าเป็นมื้อหลักที่อร่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นคนที่รับประทานเนื้อ ชอบทานเนื้อนะคะ เนื้อสันในสันนอกเนื้อลายเบคอน แต่คุณผู้ชมค่ะ บางคนไม่กินเนื้อ
ครับ
มีหมูมีไก่ให้ค่ะคุณผู้ชมเขารู้ใจกันจริงๆนะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีกุ้งปลาหมึกแซลมอนเห็ดออรินจินะคะ ทุกอย่างเนี่ยสดมากรวมไปถึงน้ำจิ้มเขาเด็ดจริงอะไรจริง เพราะว่าสูตรเขามาตรฐานมาจากเกาหลี
อืม
และที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นกระเทียมพริกมะนาวเนี่ยนะคะ ปรุงสดทุกๆวันน้ำจิ้มไม่ต้องกลัวว่าจะมีการค้างปีค้างวัน
ครับ
นะคะ น้ำอัดลมชาเขียวเนี่ยเขาก็มีให้เลือกค่ะ ที่สำคัญเหมือนกันของหวานที่นี่นะคะ น้ำแข็งใสถั่วแดง
อืม
บางคนอาจจะดูธรรมดา ดูแบบเบเบไม่มีอะไรหรือเปล่า แต่ว่ารสชาติเขาเด็ดจริงอะไรจริงค่ะคุณแพ้
อ่าสุดยอดนะครับอยากให้ไปโดนกันครับอ้าวเดี๋ยวบอกนิดนึงนะครับสำหรับทาคุมินะครับที่โรงแรมสวีทโฮเทลเลอคองคอร์นะครับก็สังเกตเลยครับโรงแรมเนี่ยจะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีห้วยขวางนั่นเอง
นะ อืม ค่ะ โอ้โอ้แค่นี้เอง
ครับ
คือขึ้นไปก็เจอเลยด้วย
อ่าแต่รู้สึกว่า
อ่า อะไรคะ
จะชินกับสถานีบางขวางใช่ไหม
เอาไม่อะคุณแม่ อย่าเมาดีปะ
และขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากแอปพลิเคชันวงในนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้บริการของ iPad และ iPhone อยู่นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกนะครับทางเว็บไซต์วงใน ดอท คอม นะครับ
นี่ค่ะคุณพี่ร้านเยอะมากจริงนะ
ถูกต้องนะครับเข้าไปเลือกกันได้เลยนะครับ
มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะจ๊ะดูดิมีที่มงที่มาคือบอกทุกอย่างเลย
ส่วนลงส่วนลดอะไรนะครับเพียบหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรากลับมาในช่วงของตอบปัญหาใครหิ
ตอบปัญหาใครเห
ว
ว คุณพี่เป็นอะไรอ่ะ